เออกลับกล้องเอาเอง หามองไม่เจอ
อ๋อเปิดกล้องหน้าสิ
จับมือน้อย แซมเดินเร็วเกินไป
สวัสดีค่ะ ไหนกระปอม
คอยคอยคอยทอง
ทอง วันนี้เราขี่ทองคำกลับนะคะ หลังจากแห่งานเสร็จแล้วนะคะ กระปอมน้อย วันนี้กระปอมน้อยมาเป็นแขกนะคะ
เมื่อวานขี่แล้ว
วันนี้ให้ทิปเท่าไหร่คะมาเป็นแขก
ไม่มีค่ะ
โอ
เออมะม่วงอีกแล้ว
้ <laughs> จะขโมยแต่มะม่วงเขาอย่างเดียวเลย
มะม่วงเปรี้ยวไม่เอาอยากกินมะม่วงมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีพี่แนนสวัสดีค่ะทองคำน้อย ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะคะ ขี่พี่ทองกลับไปรถนะคะ สวัสดีสองสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็นหน้ากระปอมนะคะกระปอมนั่งสูงเกินไป
เออเห็นแต่หน้าเธอนั่นแหละ อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
<laughs> ไหนม่วงมัน
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ทันแล้วลูกใหญ่เลย
นี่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 ไงนี่ไงนี่ไงกระปอมน้อย เอาอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> ไหน
เองนะพี่ได้ตั้งสองลูกนะเบน
เดี๋ยวให้ตำรวจจับไปจะบอกว่าพ่อเองขโมยไงเดี๋ยวตำรวจจับเลย
ไล่หมูแบนเองพูดอะไรในมือเองก็มะม่วงน่ะโอ้
เองไหนพูดไม่อายเขาเลยบอกว่าพ่อขโมย
มันบอกว่าอะไรนะ
หมูแบนบอกว่าพี่เน็ตขโมยแต่มะม่วงเขาแต่หมูแบนในมือถือมะม่วงอยู่
โอ้ย
โอ้
อย่างนี้มีฝีมือแต่จะลูกเล็ก
กระปอมน้อย ว่าเขมรให้ฟังแหน่กระปอมน้อยพูดไม่เป็นนะคะ
สวัสดีครับ
ให้กระปอมน้อยยิ้มแหน่ให้กระปอมน้อยยิ้มแหน่ สวัสดีกระปอมน้อย
สวัสดีค่ะ
เห็นชัดๆกระปอมน้อยเขาบอกเห็นชัดๆต้องไปเสียค่าปรับใช่ไหมคะเนี่ย
เมื่อวานยังไม่เสียเลยค่ะ
พ่อบ่นท้อง
นั้น เกาะมันมา
ท้องมาดิถอยถอยถอย โอ้โห
เออเบน เออ
วันนี้ท้องนี่
ชิดชิดชิดแน่ไอ้ท้อง
ท้องไป <laughs>
เก็บพี่เก็บเกาะเอง
ใครใครจะมาแต่แบบ
เดิ
วันนี้
สวัสดีค่ะครอบครัวพลายทองคำสวัสดีค่ะ
ไม่ใจเย็น
สาวสวยแห่แห่เสร็จแล้วเหรอคะแห่เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เรากำลังจะพาพี่ทองกลับหมูแบน
พี่ได้ลูกใหญ่เลย
ดูหมูแบนบอกว่าเราขโมยแต่มะม่วงเขานะคะ ในมือนี่ค่ะ
อ้าว อีเอ้า
เอาไปดูน้ำลายแต่ก็ถ่ายรูปอยู่
<laughs> เห็นไหมนี่
เปรี้ยว เออแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ กินไหมล่ะ
นี่ชิมไหมล่ะ
ก็มี
มาได้บ่จ๊ะ
ได้แล้ว อ๋อ
ฮะตัวเอบ่
เพื่อผมลูกหนึ่งครับค่าปรับ
อ่าไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
ค่าปรับไม่เอานะจอย <laughs> ท้องเออ เดี๋ยว
ลองเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
กระบองเก็บได้กี่ลูก
สองลูก
เขาบอกว่าเผื่อผมลูกหนึ่งครับ
เอาไปเลยค่ะให้สองลูกเลย
<laughs> ให้สองลูกเลย
เมื่อวานเมื่อวานเก็บม่วงมันไม่มันเลยมะม่วงเปรี้ยวด้วย
<laughs> อ๋อ
อ๋อทองนี้ เดินค่อยๆหน่อย
ก็เดินค่อยแล้วนี่ไง อ๋อออก
ไป
ไป
นะ
เองจะกินแต่ต้นมะม่วงต้น <laughs> คำมะขามเขา
ต้นมะขาม คอยแล้วพ่อเดินช้า
<laughs> ไม่ใช่พ่อเขาไม่มีรองเท้าไง
เอารองเท้าอยู่แดนไปใส่ไหม
<laughs> ใส่ไม่ได้หรอก
ฮะ
ใส่ไม่ได้หรอก
ทำไม
ตีนใหญ่ พ่อน่ะ
เอาใหญ่ก็เดินไปเป็นไรตีนพ่อมันก็ไม่ใหญ่
มันด้วยก็หมายถึงว่าพ่อน่ะ ได้ยินห้อง
ได้เดินไปได้ยินแต่เสียงไอ้ทองเลยก็ดิ้ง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 
สวัสดีครับ น้องแนนน้องแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ครับพี่แนนขอบคุณค่ะ เจ้านายนั่งสบายเลยใช่ค่ะ นั่งยิ้มหน้าบานเลยนะคะตอนนี้
วันนี้เราไม่ได้ขี่รับสบายเมื่อวานเราขี่แล้ว
<laughs> วันนี้น้องแนนคุมเอง <laughs> ขอบคุณค่ะ กระป๋อมน้อยอู้นะคะ กระป๋อมน้อยไม่ยอมขี่
เราขี่สองวันแล้วเด้
เราขี่สองวันแล้วเด้
เต็งเพิ่งขี่วันเดียวเอง
ค่าแรงสองสาวคงแพงนะพ่อ ไม่แพงหรอกค่ะ หมูกระทะชุดเดียวก็พอแล้วใช่ไหมจอย
ใช่ค่ะสองชุดก็ดี
ว่าจะไปหาอยู่วัดเองเล่นศึกมาทำไมเร็วจัง โอ้ไม่ได้เรื่องแล้ว ตัวผีจนเลยวิ่งศึกเลย
<laughs> ดูกระบองเพชรต้นเขาใหญ่นะนะ
ไหน
นั่น
เออ
ไม่รู้ต้นเดียวใหญ่ไปใหญ่มึงเอาเปลี่ยนกระถางตั้งสิบต้นนี่
เปลี่ยนแล้วมั่ว
มันจะได้ใหญ่ไม่ได้กระถางใหญ่
ไปดูก่อนเถอะจอย
วัวนี่ก็ยังไม่คอกมันกันแล้วเนี่ย มันเขาไม่ยอม
ดูดูดูหมูแบน ไปให้
แบทอย่าไปขโมยอีกเลย
ตามไปเล็กขโมยมะม่วงเขาเอ้า
นั่นไง หลักฐานนะคะ หมูแบนขโมยมะม่วง หมูแบน ดูดูดูทอง
ไป
ทองมาจะกินน้ำ
แบทเองทำอะไร
เก็บเผื่อแบนด้วย ไปทอง ดู ทองจะไปเอากับเขาอีก พี่ทองของเราไม่ยอมนะคะ
เอ๊ะ
ไปทอง
มาเร็วมา
ไป
มามามา
เก็บกินอยู่
ไป
เก็บมะม่วงอยู่จอยอย่าเพิ่ง
เงือกเงือกเงือก
<laughs> ไม่ยอมครับกระเป๋า ถ้าสมัครควานชายไหมครับ
ถามพ่อค่ะถามพ่อ
เมื่อวานห้าร้อยจ่ายยังกระปอม
ห้าร้อยไหน
<laughs> ลักบักม่วงเขา
ยังค่ะยัง
เมื่อวานยังไม่เสียค่าปรับเลยนะคะ วันนี้เอาอีกแล้วค่ะ
<laughs>
จะไปจ่ายทีสองเด้งเลยใช่ไหมกระปอม
ให้พ่อจ่าย
โอ้ให้พอใจ <laughs> ไป
เอ๊ะ
ไปทางนี้ ใกล้กว่านะจ๊ะเนาะ
อืม ไปทางขวา
เขาดูอยู่เขาโลรถ เขาเบรกก่อน ต้องตามจราจร
พ่อถือมะม่วงน้อยทองเนี่ย
<laughs> ไปทอง
โอ้ไอ้โค้งพอดีฮะ
<laughs>
อะไรพ่อว่าอะไร
สอง ตีนพองหมดแล้ว
เอารองเท้าอยู่ในไปใส่นะเขาใส่ได้ไหม
ใส่ไม่ได้ ให้เขาเดินกับหญ้าเอา สองพันสาวเริ่ม เริ่มเก่งแล้วสงสัยพ่อพจน์ตกงาน <laughs> อะไร สวัสดีสองพันสาวครับ สวัสดีค่ะ
อ่ะ ผมเดินต้นไหลหนองอ่ะ
พ่อพจน์ไปไหนพ่อพจน์เดินนำหน้าอยู่นะคะนู่นค่ะ พี่พ่อของเราเดินนะคะ เดินอยู่ข้างล่างค่ะ
เราเราเราขี่ช้างเท
งามนะสองคนขอบคุณค่ะ
คุณก็กลับ
พ่อเป็นคนแห่งานนะคะ เดี๋ยวเอาเราเอาช้างขึ้นรถนะคะ
เดี๋ยวมันจะเดินใกล้ต้นไปไหน
ไปออกไป
ท้อง
<laughs>
ไม่เพิ่งไป
อ๋อ ไม่โดนหรอก หมาเห่า
ไหนอะไรบอกว่าต้นมะม่วงเมียต้นมะม่วงแฝดมัน
ไม่ใช่เออ <laughs> ใส่โยนรองเท้าไปให้เขาใส่ไป
ไหนพ่อลองสั่งท้ายเนี่ยนะสินี่
ให้เขาเหยียบเอาเลย
เอาไหมพระเหยียบเหยียบเอาเลยเนี่ยเอาไหมเอาเกิบน่ะ
ไป
ต้องเกิบพี่เนนะเนาะ
ไม่จะปวด
โยนน้ำไปให้สักขวดเลย <laughs> เอาไปทอง แห่เสร็จแล้วหรือนี่เกือบมาไม่ทันไลฟ์สด เสียดายอ๋อใช่ค่ะแห่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับไปขึ้นรถค่ะ เพราะว่าที่เราไม่ได้ไลฟ์สด
ถ่ายพ่อดิ
มันเป็นป่าหญ้าเขาปลูกเขาปลูกอ้อยหรือปลูกหญ้าไม่รู้
มันข้ามไปไม่ได้
มันปีแล้วก็มีสระ
เนอะพ่ออยู่มั่วมันถ่ายข้างหลังดูดูพ่อทำ
ถ่ายแล้ว
รอเลี้ยงแล้ว
ดูดูพ่อน่ะ
<laughs> เพราะว่าเขามีรถแห่นะคะเราเลยไลฟ์สดไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะ เครื่องเสียงดังมาก
เราห้ามไลฟ์สดวันนี้
เขาห้ามไลฟ์สดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะ ไลฟ์อีกทีตอนเสร็จงานนะคะใช่รังแตน เกือบแล้ว <laughs> ว่าจะเด็ดดอกคูณอยู่เมื่อกี้อ๋อเขาได้ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว
นี่ครับ
ทางรถสลับว่า
เหรอไปไปแล้วสองเชือกนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ เรายังไม่ถึงรถเลยพี่ทอง
เขาเลิกขี้เกียจเลยดูมันเดิน
มันจะชอบมาให้กระป๋อมน้อยขโมยมะม่วงนะคะ ชอบมาเบียดต้นมะม่วงเขา <laughs> รู้ว่ากระป๋อมน้อยชอบหรือเปล่าไป
เอาแต่มะม่วงมันอย่างเดียว
สวัสดีจ้าลูกสาวน้องทองสวัสดีค่ะ
กำลังจะถามว่าแมสใส่
คนนี้ลำบากพ่อจังเลย
บอกว่าเอารองเท้าไปใส่ไหม
<laughs> บอกว่าให้พ่อขี่ข้างขี่แล้วพ่อไม่ขี่แล้วจ้ะเนาะ
เนาะ
ไปทอง
เดี๋ยวนางจะนั่งข้างบนเองก็ได้ตัว
<laughs>
วันปีนี้ไม่เคยรอนะช้างลาดยางทำไมมันรอเลยวะ
ก็ทางลาดยางเนาะ ดูมะม่วงเยอะด้วย
ไหน มะม่วงเปรี้ยว
เออแต่มันรสชาติเปรี้ยวเลย
นี่
มันไม่
มองหาแต่เก็บมะม่วงเขาอย่างเดียวเลย <laughs> มะม่วงหายไม่ต้องสงสัยนะคะ ทอง
อันนี้แม็กมะม่วงมันหรือมะม่วงอะไรหรอ มะม่วงมันแล้วเนี่ย
วันนี้ไปนอนห้างดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเสื้อผ้าอยู่บ้านตะกลาง
ติด ติดตามมาตลอดเลยหนูขอบคุณค่ะ
ทางการเรา
แล้วทำไมต้องนอนแล้วพรุ่งนี้เด็
มันพรุ่งนี้ไป
คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านก็ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าเราบังคับช้างอยู่
พรุ่งนี้ไปเขาตลาดมันไม่ต้องเดินทางไกล
เราอ่านไม่อ่านไม่หมดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นค่ะ
โอ้ย
ทอง
แล้วพรุ่งนี้หายไปไหนบ้าง
นี่แหละไปมันเดิมนี่แหละ
สามตัว เออเอาแบน
มันไม่ไป ตามหมอไปได้บอก
ไป แต่หมอไปไหม
ไป
เออ ไปเหมือนเดิม
เดินเดินไปเดินมามาเจอเพื่อนกับปอมอยู่เต็มทุ่งเลย
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
<laughs> เพื่อนอะไร <laughs> มั่วแล้วจอยมั่วแล้ว
แนน
ไปไปทอง
งัวน้อย
โอ้ไม่ใช่ครับเพื่อนกับปอมต้องคอยสู้
ไม่ใช่
<laughs> ไปทอง
พอปะ อุ้ยไม่โดนกลัวช้าง
<laughs> บัวน้อย
มันแฝดวัวแฝดนั่นน่ะ
ไม่ใช่นั่นได้แม่มันสองตัวไม่เห็นสิ
เอาก็มันเป็นแฝดไหม
<laughs>
เป็นบ้าแบบนี้แม่แม่มันก็สองตัว
โอ้ไม่แฝดก็ได้
มีแม่สองตัวแต่ได้ลูกแฝดงงมากใจ <laughs> แม่ก็ตัวหนึ่งลูกก็ตัวหนึ่งไง มั่วจริงเลย
รดน้ำใส่ตีนก็ไม่ถูกสักทีเลย
<laughs> จะถึงรถแล้วพี่ทอง โอ้
ทองเบน
มาทอง
หลบหน่อย
ปลาปลาปลาเข้าป่าไปเลย
เออ
วานกูหลบได้แล้วนี้มึงจะหลบกูได้ไหม
ทองเลย ทองปลาเข้าป่าไปเลยทอง
ถือกล้องอ่ะจะให้ <laughs> ได้ไงหลบแล้วเห็นไหมนัง
หลบกูหลบ
<laughs>
วานพาทองหลบได้เด้อ
โอ้ย อันนี้ถือทั้งกล้องถือทั้ง เนาะทองเนาะ
โอ้ย
คลอยคลอย
<laughs> คอยอีจอยหน่อย
คลอยคลอย
พรุ่งนี้ไปแห่ที่ไหนครับ พรุ่งนี้ไปแห่ บ้านหัวนาคำนะคะ อำเภอชลบุรีค่ะ ใกล้ๆทางพาดนะคะ
ไม่ได้หรอกไป
คนเข้าไปเหยียบวัวเขาไอ้น่ะ
<laughs>
เอามาเลยมา
ไป
อ่านมาแล้วจะเหยียบวัวเขา
เหยียบไหม
<laughs> ไม่เหลือ พี่แนนกำลังจะไป
อีแนนตัว
ไปไหนนะ
เลยครับ
กำลังจะเอาพี่ทองไปขึ้นรถนะคะ ทองคำพาควานสาววิ่งหน่อยอ๋อ
โอ้ยไม่ได้ไงล่ะ
จากว่าแล้วเนาะ
อ๋อ ผ่านมาได้ไงกระปอมมะม่วงเต็มเลย
อันนี้มันเหลือแต่ ต้นเหลือง ไม่เหลืองเหมือนกันนะคะแต่มันยังไม่สุก
เกิดแล้ว
ก็เลยไม่เก็บเต็มต้นเลย
ได้ยินกระปอมพูดไหมคะ
เออ อาเสียยังไม่มาบอก
ยัง พี่เสกเดินตามหลัง ไม่ใช่มาถึงแล้วบอก รัดมา ไปทอง
อ๋อ
ทองนี้จะแวะกินยาก
มาที่มาตอนไหนเป็นวังเร็วที่นี่เลย
นั่นไง
ย้ายมาตอนไหนเราถึงนี่เลย កលាបានដល់នេះ
อ๋อ
ยายก็ขี่อันนี้มามีตะขบด้วยทองฟ้าด้วย
<laughs> ดูดูดูอีกแล้ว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 
ได้ลูกเดียว
กระบอกน้อยเอาอีกแล้ว
แล้วก็ที่มันแค่มันที่เธอจ้าเธอตามจริงละ មានមកចងបង
เสียงดี
រត់ទេ
อ่า เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลงพี่ทองนะคะ เดี๋ยวจะยื่นกล้องให้พ่อก่อนนะคะ
ปิดเลย ได้แล้ว
ไปคิดลงบนรถเลยนะ
ไป
เดี๋ยวพ่อถอดอันนี้ก่อน
ฮะ
ไปดิไม่อ่ะถือ
ขอช่องเลย ขอช่องเลย
ยังไงเราก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้นี่กำลังความขมมมาแต่
เพราะว่าเรากำลังจะลงจากพี่ทองนะคะ
รูปรอเนาะ
เอา เก็บแยงเก็บอะไรก่อนนะคะ
แต่พอเต้
บ๊ายบาย
ចង់បានណាឃើញតាំង ចង់បាន ខ្លាំងទៅ
ฝากช่องก่อนค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กด